ปัจจุบันประเทศไทยมีกลุ่มบุคคลที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าถึงสิทธิทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะกลุ่มเด็กไร้สัญชาติ ดังกรณีของเด็กหญิงมะลิไม่มีนามสกุล บุตรสาวของผู้ร้องเรียนและภรรยา ซึ่งต่างก็ไม่มีสัญชาติไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ร้องเรียนเองเป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน อีกทั้งเด็กหญิงมะลิยังเกิดภายในไร่แห่งหนึ่ง ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยไม่ได้แจ้งเกิด จึงไม่มีเอกสารยืนยันตัวตน นอกจากใบฝากครรภ์ของภรรยาผู้ร้องเรียนเท่านั้น เมื่อผู้ร้องเรียนพาเด็กหญิงมะลิไปสมัครเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ณ โรงเรียนของรัฐแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ใกล้กับที่อยู่ปัจจุบันของผู้ร้องเรียน โรงเรียนจึงยังไม่รับเด็กหญิงมะลิเข้าเรียน เนื่องจากเด็กหญิงมะลิไม่มีนามสกุลและเลขประจำตัว 13 หลัก รวมทั้งไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรใดๆเลย ดังนั้นโรงเรียนจึงทำได้เพียงรับเอกสารการสมัครเข้าเรียนไว้พิจารณาในเบื้องต้น พร้อมแจ้งให้ผู้ร้องเรียนนำเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องมายื่นเพิ่มเติม ผู้ร้องเรียนจึงโทรศัพท์มายังสายด่วน 1676 ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อขอความอนุเคราะห์ในการประสานไปยังโรงเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว เจ้าหน้าที่สอบสวนสำนักตรวจสอบเรื่องร้องเรียน ซึ่งเป็นผู้รับเรื่องได้สอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมจากทั้งผู้ร้องเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนเข้าใจปัญหาเป็นที่แน่ชัดแล้ว จึงได้ขอความอนุเคราะห์ให้โรงเรียนแห่งนั้น พิจารณารับเด็กหญิงมะลิเข้าเรียน เนื่องจากประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร ปีการศึกษา 2565 ประกอบประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการรับนักเรียนนักศึกษาที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทย ลงวันที่ 31 ตุลาคม 2562 กำหนดให้โรงเรียนรับเด็กที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร หรือไม่มีสัญชาติไทย เข้าเรียนตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยหลักฐานในการรับนักเรียนนักศึกษา เข้าเรียนในสถานศึกษา พ.ศ. 2548 เมื่อผู้ปกครองยื่นบันทึกแจ้งประวัติบุคคลให้แก่ทางโรงเรียน โดยโรงเรียนจะต้องกำหนดรหัสประจำตัวนักเรียนที่ขึ้นต้นด้วยอักษร G ผ่านระบบ G Code เพื่อใช้แสดงตัวตนของนักเรียน จนกว่าจะได้เลขประจำตัว 13 หลัก ตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร ซึ่งต่อมาเมื่อผู้ร้องเรียนได้นำเอกสารหลักฐานมายื่นเพิ่มเติมจนครบถ้วนแล้ว ทางโรงเรียนจึงรับเด็กหญิงมะลิเข้าเรียนตามประสงค์ของผู้ร้องเรียน ทั้งนี้เรื่องร้องเรียนดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้ประสานจัดการภายในวันเดียว จากกรณีนี้จะเห็นได้ว่าหากเรื่องร้องเรียนที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน ประชาชนสามารถร้องเรียนผ่านสายด่วน 1676 สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เนื่องจากเจ้าหน้าที่สอบสวนจะเป็นผู้รับเรื่องโดยตรง จึงสามารถประสานไปยังหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผู้ร้องเรียนยังสามารถขอคำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางการยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน และขอคำปรึกษาด้านกฎหมายในเบื้องต้นได้อีกด้วยผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน